โยและนี่คือเสียงของกรรมการวัดทุยจะบ้าเหรอสถานการณ์ซื้อขายในพรีเมียร์ลีกช่วงนี้มีอะไรที่ยืนยันฟันธงกันแล้วบ้างไหนมาไล่เรียงกันสักหน่อยโดมินิกโซโบสไลหลายคนปวดหัวชิบหายกับการอ่านชื่อไอ้เจ้าหมอนี่เขาย้ายมาจากอาร์บีไลซิกสู่ถิ่นหงแดงแรงฤทธิ์อย่างลิเวอร์พูลกองกลางวัย 22 ปีจากฮังการีจะเข้ามาเสริมแกร่งในแดนกลางประสานงานกับอีกหนึ่งตัวใหม่ที่เพิ่งได้มาแบบตดยังไม่ทันจะหายเหม็นอย่างแม็กอลิสเตอร์เปิดฤดูกาลมาเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นความตึงของแดนกลางฉบับ reboot ของเดอะค็อปกันอย่างแน่นอนต่อกันที่เชลซีมีจากก็ต้องมีเจองานนี้โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบคนที่มาไม่ใช่แจ็คสันหวังแต่เขาคือความหวังที่ชื่อนิโคลัสแจ็คสันจากวิยาเรลกองหน้าคมเข้มชาวเซเนกัลรายนี้เข้ามาเสริมแกร่งให้กับเชลซีด้วยวัยกำลังพอดีที่ 22 ขวบดูจากทรงแล้วอดคิดถึงกองหน้าตัวเทพตัวแรที่มีนามว่าลูกากูทุยผมกำลังพูดถึงพี่หล่ออย่างดร็อกบาต่างหากหวังว่าเขาจะช่วยให้ทีมกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งเจมส์แม็กดิสันกับฝันของเขาที่สเปอร์สผมคิดมาโดยตลอดว่าจะแค่ทำไมกับอีกแค่ 14 ล้านเสียงในเมื่อมีช่องทางให้ผมหาผลประโยชน์ใส่ตัวผมก็จะทำเพื่อมันแมดดิสันไม่ได้กล่าวไว้เด็กหนุ่มวัย 26 ปีที่เคยค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้มาวันนี้เขาคือนักเตะคนใหม่ของไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์สด้วยเคยทวิตว่ารักทีมนี้เป็นหนักหนาเลยเซ็นสัญญาแบบยันตายไปจนถึงปี 2028 กันเลยทีเดียวหยอกเอิงนิดหน่อยพอเป็นกระแสหวังว่าจะไปได้ดีกับทีมใหม่ในลีกเดิมทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังเดินหน้าเสริมแกร่งให้ปืนโตยาวขึ้นกว่าเดิมเมื่อล่าสุดเซ็นสัญญากับคายฮาวเวิร์ดเด็กเก่าของเชลซีย้ายจากป่ามาอยู่ป้อมปืนยืนกลางถึงหน้าไล่ล่าช่วยเกมรุกอายุ 24 ปีทำหน้าที่ได้อีกยาวๆนักเตะชาวเยอรมันรายนี้จะไปได้ดีขนาดไหนภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าก็ต้องมารอดูกันตอนเปิดฤดูกาลในเดือนสิงหาคมนี้ว่าเจ้าการยาวที่ในฤดูกาลที่ผ่านมากับทีมเดิมลงสนามเล่นอย่างกับรำคาญเมียหลวงย้ายทัพมารอบนี้จะโชว์ฟอร์มดีทะลุจอหรือได้แค่รอในมานั่งสำรองกันนะต่อด้วยทีมแชมป์ของปีที่ผ่านมาอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้มาคราวนี้ลากนักเตะอย่างโควาซิชเข้าทีมเป็นที่เรียบร้อยกองกลางวัย 29 ปีเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ไหลออกมาจากเชลซีมิดฟิลด์ชาวโครเอเชียผู้นี้มีฟอร์มโดดเด่นจนเป๊ปต้องออกมาขยิบตาขวาพลางถลกชายผ้าถุงแล้วบอกว่ามาไหมชวนกันซื่อๆแบบนี้มีเหรือจะห้ามใจไหวสุดท้ายย้ายมาโดยหวังจะพาแดนกลางให้แน่นกว่าเดิมยิ่งกว่าการติดกาวตาช้างเห็นชาวเรือใบเติมโหดแต่ละทีบอกเลยว่ามีหนาวแน่นอนสำหรับ 19 ทีมที่เหลือในตารางฝากฝั่งเสียนิวไม่ยอมให้เสียชื่อเสียงสปอร์ตใจดีมีเปจัดซานโดรโตนาลีกองกลางเอซีมิลานเข้าทีมพร้อมบวกฤดูกาลใหม่เจ้าหนุ่มดีกรีทีมชาติอิตาลีวัย 23 ปีผู้นี้ได้รับสัญญายาวถึง 5 ปีจะให้ยาวกว่านี้ก็ลุงตู่อยู่ต่อแล้วล่ะด้วยวัยที่ห้าวเป้งกำลังได้ที่การมาบู๊ในลีกผู้ดีที่มีความโหดระดับ 10 กะโหลกแบบนี้ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อที่จะลิ้มลองจากกัลโช่ซีรีอามาสู่พรีเมียร์ลีกงานนี้จะปังปุริเย่หรือว่าเซบัตซบก็คอยลุ้นให้กำลังใจกันไปยาวๆปิดท้ายกันแบบสดๆร้อนๆกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่กระทำการกระชากตัวผู้รักษาประตูอย่างบาร์ตแวบรุกเกนวัยรุ่นเนเธอร์แลนด์จากอันเดอร์เลดด้วยสัญญา 5 ปีในวัย 20 ขวบพอเด็กหนุ่มผู้นี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบชะลูดตูดปอดด้วยฝ่าตีนจรดงอกวัดได้ 193 เซนติเมตรคาดว่าชาติที่แล้วจะตบตีบุพการีชาตินี้ถึงสูงหูดับตับไหมว่าไปนั่นนี่เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทีมไบรตันเสริมเข้ามาเพื่อรับมือกับพวกเสือสิงห์กระทิงควายในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงใครไม่ตึงจึงอยู่ยากแน่เพราะงั้นทีมไหนที่เงียบๆกูไหว้ละซื้อเข้ามาให้ได้อ่านข่าวบ้างเถอะพ่อคุณ